สวัสดีจ้าพ่อแม่ยอดอีกแล้วจ้าแม่ยอดกินเท่าที่มีกินยำใดแซ่บยำนั้นจ้ามื้อนี้แม่ใหญ่พากินต้มยำปลากระพงต้มน้ำใสเด้อจ้า มีไข่มะตูมน้ำจ้า มีไข่มะตูมน้ำ กินกับข้าวเด้อมื้อนี้ มามามาจ้ามากินกับแม่ใหญ่เด้อลูกเด้อเอาบีบมะนาวใส่ก่อนลูก ใส่มะนาว ต้มยำปลากระพง หิวข้าว ยายเลิกงานมาเลยหิวข้าว ปลากระพงอัน ซื้อมาอัน เขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วจ้ะ มาล้างน้ำต้มได้เลย ยายใส่ไปในหม้อนี่แล้วล่ะ ผักซีโรยหน้าจ้ะ ซีมือเด้อนะ ตอนมันพอดีคำไม่ลูก จะไม่ใส่เกลือเขือเทศน้ำ พริกน้ำ สมพอดี มามากินกับแม่ใหญ่เนาะข้าวสวยร้อนๆจ้ะ มาเด้อลูกหลานสุขุสุคนกินกับแม่ใหญ่เด้อ เออสุคน มาไทยสกลกินกับแม่ใหญ่กินกับแม่ใหญ่ยอด จ้ะเบิ่งแน่พุ่นน่ะ เขา อยู่เขาพอดี อืม สุดยอดสุดยอดอีหลี แซ่บ ใหญ่มักส้ม ตุ่มส้มสุดยอดเลย ตุ่มปลากระพงกับบีบมะนาวใส่ ที่แซ่บพอดีเลย ก่อนจะกินน่ะต้องเอาใส่ บ่ได้ใส่อย่างไรอย่างหรอกไข่ใบมะกรูด หอมหัวแดงแม่เห็นสิ มันก็เทศน้ำ ง่ายๆ ง่ายจะเห็นให้เบิ่งอยู่แต่ว่ากล้องบ่เป็นไม่ใหญ่นะ เอาละเอาเด้อ มะเขือเทศได้แดงๆนี่ ใส่จังหน่อยก่อน น้ำสองหน่วยพอดีเลย ไก่มะตูม อันนี้ไม่ใหญ่เอาพริกใส่ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยยังบ่ได้ใส่ไอ้ตัวที่ เหลืองหุ้ยๆอยู่นี่ สองหน่วย กับข้าว ข้าวใหญ่ๆเนาะลูกเนาะ โอ้ตัดเครื่องสิใส่เบิดหน่วยก็สิ ติดคอแม่ใหญ่สิได้ลูก จ้ะ อืม แซ่บ ต้มห้านาที ตั้งนาฬิกาไปเลย แซ่บครับ เขามาขายเป็นแพ็คกันเนาะ หน้าโรงงาน ต่างบ้านซื้อให้ฝากลูกหลานซื้อให้ เนี่ยไปประทัดดอกไม่ไป ตุ่มนึงแล้ว ไม่ต้องเอามานั่งเฮ็ดให้มันยาก เอาจัดการเลย โทรศัพท์เป็นอย่างเนาะ เห็นไหมเฮ็ดให้มันเห็นบ่สบายใจ ใส่พริกใส่ น้ำปลามะนาว เอ้ย น้ำปลาพริก น้ำน้อยหนึ่ง แซ่บ กับต้มยำ ปลากระพง มันใหญ่รุ่นยกเบิ่งนะลูกเนาะ กินไปแน่แล้ว <laughs> ใหญ่กันจังซี่ล่ะ โอ้จักไว้แนวใด ถือสาผู้เฒ่าให้ลูกไว้ ภาษาอีหยังแว่นตา เอาขึ้นมานี่ไปบนหัวนี่นะลูก ย่างหาจนว่า แว่นตากูไปซ้ายว่ะ ย่างผ่านกระจกโอ้ยอยู่บนหัวนี่เอง กูละตนศาสตร์เจ้าของด้วยสะดอก ปวดโพสเด้เป็นบ้าเป็นบอ ไงก็ได้ ใคร อันนี้บ่มีพริกกินคำเดียวได้ เป็นพริก มีพริกแกมันสำลัก ติดคอผมสิอยากหมออีกละ ไปท่านหมอใครอยู่เด้ ตายอยู่ผู้เดียวอยู่ผู้เดียวเนาะ ได้บักหลายหนึ่ง ซื้อมาถุงเดียว เดี๋ยวก็ต้มได้เต็มหม้อนึง เนี่ยต้มใส่หม้อไฟฟ้าลูก เนี่ยมือเตาแก๊ส แซ่บลูกหลานเลย มาได้จอยกินข้าว เอิญน้องสาว ยังไม่โทรไปทานด้วยจะไปฉีดวัคซีนมาเหรอ ไอ้คลิปเล็กก่อน บอกว่า นิ้วซ้าจักหน่อยว่าซั่นว่า หมอเบิ่งอาการอยู่ ก็เลยว่า โทรไปถามบ้านใกล้แน่แล้วว่าซั่นว่า เดี๋ยวโทรไปถามอีก เป็น ฉีดก็ดีกับตัวเฮาเนาะ ป้องกัน ให้ก็ว่าสิฉีดอยู่ บอกหน้าไว้รอการตัดสินใจก่อนมื้อนี้ว่าซั่นว่า <laughs> นี่เราถามน้องสาวก่อนว่าซั่นว่า ไข่มาตุ่มกับเบิด สดด้วย อืม มันแซ่บแซ่บไปลูกเอ้ย กินพวกฮ้อนป้อนพวกเมาลูกเอ้ยแซ่บ ครับ ซื้อแบบนี้แหละมาไม่ต้องเฮ็ดให้มันยาก มาถึงการล้างตั้งตั้งน้ำมันร้อนเดือดๆโยนตะไคร้ใบมะกรูดโยนข่าลง จัดการเรียบร้อย แม่ใหญ่มักเฮ็ดกับข้าวกิน ถ้าบ่จำเป็นเลยแม่ใหญ่ก็บ่อยากซื้อ คือว่าเนาะมันก็บ่ถึกปากเฮาปานใด ซื้อเขาก็ได้ ให้กินไข่แน่ เป็นส่วนหลายเนาะ ก็แซ่บอยู่แต่ว่าก็บ่ซ้ำมันเจ้าของเฮ็ดจังซี่นะ ทำให้จำเป็นจังซื้อจังซื้อจังซื้อมากิน เบิดถ้วยนี่ใหญ่ๆเลย ปลา ไก่ก็เบิดสองหน่วย ก็ใหญ่ทั้งยั่งเลย ฝนก็ตกน้อยเดียวลูกเอ้ย ฮ้อนคือเก่า อืมเอาแล้วเนาะลูกเนาะ เนี่ยก็อิ่มแล้ว กินน้ำ อิ่มไปได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ใหญ่ลูกเด้อขอบคุณหลายๆคนที่ติดตามแม่ใหญ่ สู่สู่ขู่สู่คน สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า